สวัสดีค่ะ ชื่อแนทนะคะ อายุ 40 ปีค่ะ เมื่อก่อนเคยทำงานอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายสารเคมีค่ะ ช่วงนั้นจะอยู่กับสารเคมีทุกวัน เช็คสต็อกทุกวันนะคะ มันจะมีอาการคันตามแข้งขา แล้วก็คันตามลำตัว ปวดหัว มึนหัว เหมือนจะวูบอะค่ะ อาการเนี้ยจะเป็นอยู่ทุกวันเลยอะค่ะ แล้วก็ทีนี้มีคนแนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ เขาชื่อว่า KO ค่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานประมาณ 2 กล่องนะคะ แล้วก็ลองทดลองทานไปประมาณ 1 กล่องแรกนะคะ ก็สัมผัสผลลัพธ์ได้ว่ามันดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นตั้งแต่ 1 กล่องแรกนะคะ จะทานวันละ 2 แคปซูลค่ะ เช้า 1 เย็น 1 หลังอาหารนะคะ ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น อาการปวดหัว เวียนหัว อาการวูบ คันตามเนื้อตัวตามร่างกายแข้งขาค่ะ มันก็หายไปนะคะ รู้สึกว่ามันดีมากๆค่ะ สั่งซื้อเลยค่ะ KO ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆ สุดยอดค่ะ สั่งซื้อเลยนะคะ